ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิภรุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ รวมทั้งคงร่วมทำกิจเป็นผู้รับเหมากำจัดทุกข์กันใช่ไหมคะ ซึ่งมีผลมากมีอานิสงส์มาก อันเป็นเหตุแห่งความสุขความสงบระงับจากนิวรณ์ทั้งปวง รวมทั้งสามารถก้าวไปสู่ความเป็นผู้มีทรัพย์อันประเสริฐ คืออริยทรัพย์ ผู้ที่ตั้งตนไว้โดยชอบ เป็นผู้มีศรัทธาที่ตั้งมั่น จึงเป็นผู้ที่มีทรัพย์อันประเสริฐในโลกนี้ค่ะ สมดังที่พระบรมศาสดาตรัสไว้ว่า สัทธาทีทะวิตังปุริสัสสะเศรษฐัง ศรัทธาเป็นทรัพย์ประเสริฐของคนในโลกนี้ จากสังยุตตนิกายสคาถวรรคและขุททกนิกาย สุตตนิบาตนะคะ เราก็หาอ่านได้ หรือที่ตรัสไว้ว่าศรัทธาเป็นเครื่องปลื้มใจอย่างประเสริฐ จากวิตสูตร จากสังยุตตนิกายสคาถวรรคก็ขอนำมาอ่านร่วมกันนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องแล้วยัง และเป็นผู้ที่พร้อมจะก้าวออกจากทุกข์ร่วมกัน ใช่ไหมคะ โดยการศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมนั่นเอง ศรัทธานั้นเป็นธรรมะเบื้องต้นแห่งกุศลธรรมทั้งปวง และเรารู้ใช่ไหมคะว่าศรัทธาเพียงอย่างเดียวไม่พอต้องประกอบปัญญาเข้าไปด้วย นั้นก็เพื่อละอะไร ก็เพื่อละโมหะนั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้ในศรัทธาสี่ประการนั้นก็คือเชื่อมั่นในกรรมว่ามีอยู่จริง เชื่อมั่นในผลของกรรม เชื่อมั่นว่าทำกรรมใดแล้วต้องมีผล สัตว์ผู้มีกรรมเป็นของของตนนั้นจะต้องเป็นผู้รับกรรมเหล่านั้นไป และเชื่อมั่นในความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ และเรานั้นจะต้องศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระองค์นั้นเองนะคะ ในวิตตสูตรนะคะ ข้อสองร้อยสอง เทวดาทูลถามว่าอะไรหนอเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างประเสริฐของคนในโลกนี้ อะไรหนอที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ อะไรหนอเป็นรสดีกว่าบรรดารสทั้งหลาย คนมีชีวิตเป็นอยู่อย่างไร นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่ามีชีวิตประเสริฐ ในข้อสอง ร้อยสาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างประเสริฐของคนในโลกนี้ ธรรมะที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ ความจริงเท่านั้นเป็นรสที่ดียิ่งกว่ารสทั้งหลาย คนที่เป็นอยู่ด้วยปัญญา นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่ามีชีวิตประเสริฐ จากในอรรถกถานั้นท่านวินิจฉัยว่าศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจในโลกนี้ อธิบายว่าคนมีศรัทธาย่อมได้เครื่องปลื้มใจทั้งหลาย แม้มีแก้วมุกดาเป็นต้น บุคคลถึงซึ่งกุลสัมปทา คือการถึงพร้อมด้วยสกุล กามโลก สวรรค์หก พรหมโลกเก้า แล้วในที่สุดย่อมได้แม้การเห็นอมตะมหานิพพาน เพราะเหตุนั้นศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐ ยิ่งกว่าทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันมีแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้น เพราะเหตุแห่งการมีศรัทธา และเพราะเหตุแห่งความเชื่อมั่นในตถาคตโพธิศรัทธาใช่ไหมคะ เราจึงกล้าที่จะศึกษาในสิ่งที่เราไม่คุ้นชิน แต่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละ เราจะต้องรู้ให้ได้ เพราะพระองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลที่แทงตลอดอริยสัจสี่เท่านั้นจะเป็นผู้พ้นจากทุกข์ หากไม่แทงตลอดในอริยสัจสี่แล้วจะพ้นจากทุกข์ไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในเรื่องของการศึกษาในรูปธรรมและนามธรรมนั้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่คุ้นชินในชีวิต แต่ก็ต้องศึกษา เพราะนี้คือทุกขอริยสัจที่เป็นไปในเรื่องของรูป ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในมหาโคปาลสูตรที่พระองค์ตรัสไว้ว่าเมื่อไม่รู้รูปด้วยเหตุด้วยปัจจัยแล้ว ก็จะยึดถือรูปกำหนดจับปัจจัยยกขึ้นสู่สามัญลักษณะไม่ได้ เมื่อไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะหยั่งลงถึงอรูปและกำหนดจับอรูปกำหนดจับปัจจัยยกขึ้นสู่สามัญลักษณะอรูปไม่ได้ บุคคลนั้นก็ย่อมห่างไกลจากธรรมขันธ์ห้า คือศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์ อันเป็นของพระอเสกขะ นั้นก็หมายถึงว่าบุคคลที่ยึดมั่นในบัญญัติที่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณรองรับอยู่นั้น จึงเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นผิด เมื่อมีความเห็นผิดก็ประพฤติผิด ทั้งทางกายวาจาและใจ ไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ความเป็นผู้มีศีลที่บริสุทธิ์เพราะศีลเหล่านั้นตั้งอยู่บนความเห็นผิดก็เป็นศีลของเราเป็นการเจริญสมถะของเราก็ไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาต่อไปได้ค่ะความเห็นผิดเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องใส่สัมมาทิฏฐิเข้าไปอยู่เรื่อยๆการประกอบสัมมาทิฏฐิในกุศลธรรมทั้งปวงแยกแยะออกมาให้ได้ว่ากุศลธรรมเหล่านั้นเกิดที่ไหนก็เป็นเจตนากรรมที่เกิดขึ้นที่หทัยวัตถุนั่นแหละเมื่อเราค่อยๆใส่ใจตามความเป็นจริงว่าไม่ได้มีเราอะไรที่ไหนเลยแต่เพราะเรามีโยนิโสมนสิการอันเกิดจากการศึกษาธรรมฟังธรรมมาก่อนจึงทำให้รู้ว่าการดับความเร่าร้อนในโลกทั้งปวงนั้นก็ด้วยกุศลธรรมต่างๆอันเป็นไปในทานบ้างในศีลบ้างในสมถะและวิปัสสนาซึ่งเป็นปัจจัยต่อการดับภพทั้งปวงการรื้อถอนภพทั้งปวงนั้นเองจึงต้องการที่จะพ้นจากทุกข์เหล่านั้นจึงหันมาศึกษาค่อยๆศึกษาเพราะเรารู้ว่าหากไม่ศึกษาแล้วไม่มีทางจะพ้นจากทุกข์ได้เลย เราจึงมาร่วมกันศึกษาใช่ไหมคะ ขณะนี้ก็ร่วมกันศึกษาในเรื่องของลักษณะของปฐวีธาตุและในปฐวีธาตุนั้น ได้มีการแสดงรายละเอียดไว้ค่อนข้างมากระดับหนึ่งทีเดียวนะคะนอกจากว่ามีความกระด้างเป็นลักษณะมีการตั้งมั่นเป็นกิจมีการเป็นที่รองรับเป็นผลปรากฏมีธาตุสามที่เหลือเป็นปทัฏฐานซึ่งเราต้องทำความเข้าใจนะคะว่าลักษณะของปฐวีธาตุเตโชอาโปและวายโยธาตุเหล่านั้นจะต้องมีสองฝ่ายไม่ใช่มีฝ่ายเดียวนั้นเมื่อมีลักษณะแข็งก็ต้องมีลักษณะนุ่มอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ปฐวีธาตุปรากฏโดยความแข็งมากนั้นก็คือมีลักษณะของความแข็งปรากฏชัดแต่เมื่อไหร่มีปฐวีธาตุน้อยลักษณะนุ่มก็จะปรากฏเกิดขึ้นนอกจากนี้ปฐวีธาตุนั้นยังมีลักษณะหยาบเมื่อมีลักษณะหยาบแล้วก็ต้องมีลักษณะที่ตรงกันข้ามคือเรียบ ยังมีลักษณะหนักอีกด้วยเมื่อมีหนักก็ต้องมีเบาใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าลักษณะที่ปรากฏนั้นเด่นชัดแตกต่างกันออกไปขึ้นกับว่าสิ่งนั้นปรากฏด้วยความแข็งหยาบหนักหรือความนุ่มเรียบเบาแต่เป็นลักษณะที่ปรากฏโดยธรรมะโดยธรรมชาติของธาตุนั้นๆแล้วเราจะไปพึงปรารถนาให้เป็นไปดังหวังย่อมเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะนี้คือลักษณะของมันที่ปรากฏโดยธรรมะ และเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะรูปนั้นเป็นรูปที่เกิดจากกรรมจิตอุตุหรืออาหารแม้ในอดีตและจักมีในอนาคตรวมทั้งปัจจุบันก็มีลักษณะอย่างนี้ค่ะเมื่อเราค่อยๆทำความเข้าใจว่าแล้วทุกขอริยสัจนั้นก็คือสิ่งที่ประกอบด้วยรูปและนามธรรมรวมทั้งเป็นรูปที่มีสมุฏฐานที่แตกต่างกันออกไปถ้ามีลักษณะของธาตุดินปรากฏชัดก็จะมีลักษณะในอาการถึงหกประการเหล่านี้ละค่ะจะไปหวังให้มันเป็นไปดังที่ใจปรารถนาย่อมไม่ได้เช่นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานทำให้กายนี้แปรปรวนไปมีลักษณะของธาตุดินมากปรากฏเกิดขึ้นก็จะทำให้แข็งทื่อไปในส่วนต่างๆของกายแล้วเราจะกระทำอย่างไรนี้คือต้องยอมรับได้เพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อมีการเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมแปรปรวนไปตามเหตุตามปัจจัยเราไม่สามารถป้องกันบาปกรรมในอดีตได้ค่ะเพราะเขาจะให้ผลตามอำนาจที่ทำไว้แล้วเพราะฉะนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวคือยอมรับได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยใช่ไหมคะการพูดอย่างนี้พูดได้ง่ายมากค่ะแต่ที่พูดซ้ำไปซ้ำมาก็เพื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นไม่ว่าวันใดวันหนึ่งเมื่อนั้นเราต้องยอมรับได้ว่าก็เพราะมีการเกิดแท้ๆเพราะมีอวิชชาและตัณหาโดยแท้จึงนำมาให้เกิดเป็นรูปธรรมเหล่านี้ปรากฏในโลกนั้นๆหากไม่ใส่ใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดด้วยเหตุปัจจัยไม่ละคลายความยึดมั่นไม่ละคลายความเห็นที่จะไปต้องการปรารถนาให้เป็นไปดังหวัง ตัณหาเหล่านี้ละค่ะก็นำไปสู่ภพและไม่สามารถเห็นว่าเป็นแค่ทุกขอริยสัจที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปดังหวังได้ก็ยิ่งนำไปสู่ภพด้วยตัณหาที่มีความปรารถนาและยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเราเป็นรูปร่างกายของเรากายมันแข็งไปหมดแล้วเครียดหนักนั้นก็คือทุกข์ใจก็เป็นทุกขอริยสัจอีกนั่นแหละคือจิตที่ไม่เข้าใจความเป็นจริงในรูปขันธ์ที่เกิดขึ้นรูปขันธ์เหล่านั้นมันก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะเป็นอย่างนั้นแต่มันเกิดด้วยเหตุปัจจัยหน้าที่ของเราคือเจริญกุศลให้มากขึ้นและทำจิตใจให้สงบระงับ ไม่เช่นนั้นความลำบากก็คือความทุกข์ใจก็จะเกิดขึ้นกับเรารวมทั้งผู้อยู่ใกล้ชิด นี้คือเหตุที่ต้องศึกษาพระสัทธรรมเพื่อให้รู้ความจริงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเป็นไปได้ดังหวังเมื่อมันเกิดมาแล้วมันก็แปรปรวนอย่างนี้ให้ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเพราะอาศัยเหตุปัจจัยนั้นล่ะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้มาแล้วซึ่งรูปขันธ์เหล่านี้จึงต้องดูแลด้วยอะไรคะด้วยอาหารและต้องนวดฝันอยู่เป็นนิจก็คือต้องบริหารรูปกายที่ประกอบด้วยธาตุดินในยี่สิบอาการนั้นเกิดจากกรรมจิตอุตุสี่สมุฏฐานนั่นล่ะค่ะเพียงแต่บางรูปก็เกิดจากอุตุเพียงสมุฏฐานเดียวเช่นอุจจาระนะคะส่วนบางรูปก็เกิดทั้งสี่สมุฏฐานเช่นผมขนเล็บฟันหนังเหล่านี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามาศึกษาให้เข้าใจว่าทุกขอริยสัจที่มันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนั้นแท้ที่จริงเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นด้วยเหตุในอดีตก็คือกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมถ้าเป็นสัตว์อบายทั้งหลายค่ะและอะไรเกิดนะคะก็อุปทานขันธ์ห้านั่นละค่ะอันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณจะไม่ให้เกิดได้ก็ด้วยอรหัตมรรคอรหัตผลปรากฏเกิดขึ้นมีแต่จะก้าวไปสู่อนุปาทาปรินิพพานค่ะเราจึงต้องมาร่วมกันศึกษาในมรรคมีองค์แปดเพื่อให้เข้าถึงอริยมรรคใช่ไหมคะและพระองค์ก็ตรัสไว้แล้วแล้วเล่าเล่าใช่ไหมคะว่าขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นเป็นอุปาทานขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งกองทุกข์เมื่อเราได้ศึกษาอย่างนี้แล้วว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พวกเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วโดยความเกิดโดยความแก่และความตายโดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้เราทั้งหลายพูดถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยจักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าตามสติกำลัง เมื่อเป็นทุกขอริยสัจพระองค์ตรัสไว้ว่าอย่างไรล่ะคะ ก็ให้กำหนดรอบรู้ทุกข์ด้วยญาตปริญญา ตีรณปริญญา และปหานะปริญญา จึงจะเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ได้ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ